ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น FC แฟนคลับขนลุกเมื่อได้ฟังเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากปากคนนี้ พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
อ้าว แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพ่อใหญ่ผานคนโกสุริโยบ้านทา มีแต่โกไปหน้า โกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่
ค่ะ
กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งที่พี่น้องรู้จักกันในทุกมื้อนี้ น้องผ่านเรื่องราวผ่านเหตุการณ์มาเยอะแยะมากมาย แล้วนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งพี่น้อง ให้พี่น้องฟังเรื่องราวนี้ก่อน แล้วจั่งมาเว้ากันว่าพี่น้องคิดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
เรียกว่าเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายๆ คนที่มาเพิ่งสิมาติดตามน้องอาจสิว่า โอ้ น้องประสบความสำเร็จเร็วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ โอ้โห เรียกว่าบ่ธรรมดาสำหรับชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เกิดอะไรขึ้นเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเนี่ยล่ะ เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงคนคนหนึ่ง พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ว่าจั่งซี้ คิดฮอดคำอ้ายเว้าเลยจ้า เพิ่นว่า หนูมาฮอดมื้อนี้ได้เพราะคนข้างหลังที่คอยซัพพอร์ตหนูตลอด ขอบพระคุณที่คอยสนับสนุนหนูอีกคนเด้อจ้า อ้ายรามินต้นแก้ว
ครับ
อ้าว เป็นจั่งใดแล้วเนาะ ก็มีการโพสต์รูปภาพสมัยที่เป็นหมอลำซิ่งเนาะ พ่อใหญ่ผานเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นหมอลำซิ่ง หรือว่าเปิดหมวกตามตลาดนัด หรือขึ้นไปร้องบนรถแห่จั่งซี้แหม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่านมาหมด บางงาน บางเวทีไปขอขึ้นกับเพิ่นเองจั่งซี้แหม อ้าว ถือว่าสุดยอดอีหลี บาดที่นี่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นโพสต์นี้ของน้องอุ๋งอิ๋ง บางคนบอกว่าจั่งซี้ พ่อใหญ่ผาน ระบบอุ๋งอิ๋งเตรียมทำงาน พร้อมที่จะดันจั่งซี้แหม เชื่อว่าหลังจากหลายๆ คนได้เห็นโพสต์นี้ของน้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ
ผู้ติดตามพุ่งแน่นอนสำหรับพี่รามินต้นแก้ว พ่อใหญ่ผาน ในเวลาไล่เลี่ยกันทางด้านของพี่รามินต้นแก้วได้มีการออกมารีโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกรอบหนึ่ง และเพิ่นก็ได้มีการออกมาเขียนบรรยายความรู้สึกถึงน้องจั่งซี้แหม ถึงกับขนลุกพี่น้อง พี่รามินต้นแก้วเพิ่นออกมาเขียนถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าจั่งซี้ น้องเคยมาขอเข้าร้านบักหมาน้อย อายุยังบ่ถึงผมบ่กล้ารับเข้าร้าน แต่วาสนาน้องก็ได้มาเข้าร้านเจอผมอยู่ดี จนผมส่งงานป้อนงานให้น้องตลอด มีอยู่งานหนึ่งที่ร้านครอบครัวตัวอ้วนจ้างงาน น้องมานั่งพับเพียบยกมือไหว้ ขอให้ผมแต่งเพลงเขียนเพลงให้ ผมนี้สตันไปเลย เพิ่นว่า สักพักผมพูดและบอกน้องว่า ทุกอย่างมีเวลาของมัน อ้ายเขียนเพลงตามฟีลตามเวลาของมัน จักมื้อหนึ่งหนูสิได้ปลายปากกาของอ้ายเอง เมื่อถึงเวลาหลังจากนั้นบ่กี่เดือน น้องแจ้งเกิดบนเวทีสาวน้อย ผมนี้ได้แต่ขนลุก แต่ดีใจกับความพยายามเด็กน้อยคนนี้ ปังๆ ตลอดปี ตลอดไปหนู โอ้โห ถือว่าสุดยอดอีหลีหลายๆ
ครับ
คนได้เห็นโพสต์นี้ของพี่รามินต้นแก้ว ถือว่า จั่งใดล่ะ ในวงการหมอร้องหมอลำ ศิลปินหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่รามิลต้นแก้ว เจ้าของผลงานเพลงบักหมาน้อย พ่อใหญ่ผาน
ครับ
แล้วก็เพิ่นสามารถแต่งเพลงให้ได้ แม่นบ่ล่ะ
เป็นอาจารย์นักแต่งเพลงเป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ
เป็นนักร้อง ศิลปิน แล้วกะสิว่าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งกะเคยไปเฮ็ดงานนำเพิ่น
ค่ะ เคยป้อนงานให้ แม่น สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็คือขนลุก ขนลุกประโยคที่เพิ่นว่า สักวันหนูจะได้ร้องเพลงจากปลายปากกาของพี่จังซี้แหม แต่หลังจากนั้นบ่โดน บ่กี่เดือนจังซี้แหม น้องได้เจอแจ้งเกิดบนเวทีของสาวน้อย ผมนี้ได้แต่ขนลุก แม่นบ่ สิว่าไปแล้ว พ้องแต่เห็นโพสต์นี้ของพี่รามิลต้นแก้วเนาะพี่น้องเนาะ หลับตานึกภาพ ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังชั่วข้ามคืนอีหลี หลังจากที่มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่แม่นมาขึ้นจ้อยพ่อใหญ่ผาน หลังจากที่มาขอออดิชั่นแม่นบ่
ครับ
มาขอออดิชั่นแล้วก็ขึ้นร้องบนเวที 1 วันล้านวิวแม่นบ่ สำหรับคลิปนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ในตอนนั้น
ในตอนนั้น เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสีดำจังซี้แหม มัดผมเรียบร้อยจังซี้แหม
ทุกคนยังจำเรื่องราวนั้นได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับพี่รามิลต้นแก้วเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนอาจสิบ่ฮู้จัก ลองเข้าไปเบิ่งในแอปแดงเด้อพี่น้องเด้อ เพลงบักหมาน้อย ซึ่งว่ากันว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์จวดเดอะซีรีส์
อ๋อ
ซึ่งออกโดยค่ายใด ฮู้บ่
ค่ายใดพ่อใหญ่ผาน
ข่อยเสียกเรคคอร์ด
อีหยังก่อน
เสียกเรคคอร์ด
เสียกเรคคอร์ด
<laughs> เป็นเสียกเรคคอร์ด ของไผฮู้บ่
ของผู้ใดอีกล่ะ
คันเว้าขึ้นมาร้องอ๋อเลย ของพี่จอนนี่มือปราบ
ป๊าด อ๋อ โอเค
ซึ่งว่ากันว่าตอนนี้ยอดวิวก็ไหลไปหลายแล้ว เพลงนี้ปล่อยมา 6 ปีกว่า ยอดวิวบ่ธรรมดา เป็นผลงานเพลงที่ว่ากันว่าเป็นลูกทุ่งอินดี้ ม่วนๆ ตามยุคตามสมัยพี่น้อง เอ้า ก็สุดยอด ก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่สิว่าจังใดล่ะ น้องเขาไปฝากเนื้อฝากโตไปขอให้เพิ่นแต่งเพลงให้ แล้วก็ยังมีหลายเหตุการณ์ จังยกตัวอย่างกว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องก็ไปสมัครกับวงหมอลำหลายๆ วง บางวงรับแล้ว แต่ว่าพอดีน้องมาสมัครกับสาวน้อยแล้วเพิ่นเอิ้นโตพอดี ก็เลยยังบ่ทันได้ไปขึ้นวงที่เพิ่นตอบรับ
ค่ะ
ก็มาหาบอสโจ แล้วก็ได้เป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นลูกสาวของผู้บริหารเจ้าของวง นั่นก็คือบอสโจกับซ้อนุช พุ้น เรื่องราวมันบ่ธรรมดาเด้
บุญสัมพันธ์สายนิ่งสายแน่น มาจอมาหากันซะเนาะพี่น้องเนาะ บัดที่นี่รอติดตามจับตาให้ดีสำหรับพี่รามิลต้นแก้ว พ่อใหญ่ผาน หลังจากนี้ผู้ติดตามเชื่อว่าพุ่งอย่างแน่นอน ระบบอุ๋งอิ๋งเตรียมทำงานอีกครั้งว่าซั่น FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปป๊าด
ข้อยยังรอเด้
ขนลุกเลย รอหยังอีกล่ะ
รอ คำที่เพิ่นว่า สักมื้อหนึ่งน้องสิได้ร้องเพลงจากปลายปากกาของอ้าย บ่แน่ อาจมีเซอร์ไพรส์บ่ อันนี้ก็ต้องติดตาม
บัดทีนี้เว้ามาถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สตอรี่เรื่องราวของน้องสิเป็นจังใดมาจังใด เชื่อว่าหลายๆ คนสิได้รู้เพิ่มเติมให้ผาน รู้ลึกมากกว่านี้ จากหนังหอบฝันให้ผาน ซึ่งมื้อนี้เพิ่นบวงสรวงแล้วเด้ บวงสรวงภาพยนตร์หอบฝันพี่น้อง ภาพยนตร์ที่สร้างจากชีวิตเด็กน้อยบ้านๆ คนหนึ่ง ฝากติดตามอีกหนึ่งผลงานการแสดงของอีหล่าแน่เด้อจ้ะ
ครับ
แม่นบ่ อีกหนึ่งหนัง อีกหนึ่งเรื่อง อีกหนึ่งเรื่องสำหรับภาพยนตร์หอบฝันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิได้เห็นบทบาทการแสดงของน้องสิเป็นจังใดมาจังใด หลายเรื่องแล้วเด้สำหรับอุ๋งอิ๋ง
อันนี้แม่นสิว่าสิฉายในกลุ่มปิดแม่นบ่
แม่นค่ะ
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ค่ะ
เนาะพี่น้อง หนังใหญ่ก็เล่นแล้ว ละครจอแก้วก็ไปเล่นมาแล้ว บัดที่นี่ อันนี้เอาง่ายๆ ว่าเป็นซีรีส์ซะ คล้ายๆ กับซีรีส์ซะเนาะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของตัวเองจริงๆจังซี่แม่
ของน้องจริงๆ
เอฟซีแฟนคลับเตรียมผ้าเช็ดหน้าเลยพะยะพาน
แล้วบ่ต้องบอกเด้อว่าผู้ใดแสดงนำ
ฮะ
บ่ต้องถามเด้อ ก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้ว หอบฝันแม่นเนาะ เอาก็ว่ากันไป
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เชื่อว่าอันนี้แค่ส่วนหนึ่ง แค่ส่วนหนึ่ง
ยังต้องมีอีก
เชื่อว่าสิมีอีกหลากหลายเรื่องราวแน่นอนในภาพยนตร์หอบฝัน ต้องรอติดตามสิเป็นจังใดมาจังใดแต่ว่าข้อยเชื่อว่าเอฟซีแฟนคลับหลายๆ
ครับ
คนนี่ มีน้ำตาไหลแท้แน่นอนสำหรับภาพยนตร์หอบฝัน แม่นบ่
ครับ
อ้าว จังซั่นบ่พะยะคำผาน
ครับผม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ